สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการใครใครก็เข้าครัวนะครับ วันนี้ผมเชฟนัทนะครับ จะมานำเสนอเมนู Bruschetta นะครับ ตัว Bruschetta เนี่ยจะเป็น appetizer หรือ อาหารทานเล่นของทางอิตาลีนะครับผม ตัวนี้จะมีส่วนผสมของน้ำมันมะกอกแล้วก็มะเขือเทศนะครับ แล้วก็มีความหอมของโหระพานะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยแล้วกันนะครับ ส่วนผสมสำหรับเมนู Bruschetta นะครับ เริ่มจากขนมปังฝรั่งเศสครับ มะเขือเทศหั่นเต๋าครับ เลมอน ใบโหระพาสับครับ น้ำมันมะกอก ชีสมอสซาเรลล่าครับ พริกไทยดำครับ เกลือครับ กระเทียม สำหรับอัตราส่วนเนี่ยสามารถติดตามได้เว็บไซต์ foodtravel.tv ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำ Bruschetta กันเลยแล้วกันครับ ตัวนี้ผมเป็นน้ำมันมะกอกนะครับ ก็เทใส่จานผสมนะครับ ชามผสม แล้วก็กระเทียมนะครับ เดี๋ยวเราจะผสม2ชุดนะครับ ชุดแรกเนี่ยเอาไว้ทาตัวขนมปังนะครับ ชุดที่2เนี่ยเอาไว้โรยหน้านะครับ ก็จะมีน้ำมันมะกอก กระเทียม แล้วก็เกลือนะครับ ตัวนี้เป็นพื้นฐานเลยนะครับของทางอิตาลีครับ ตัวนี้จะเป็นออเดิร์ฟ หรืออาหารทานเล่นนะครับ โอเค เมื่อเกลือละลายนะครับ คนให้เข้ากัน เราก็จะทาบนขนมปังนะครับ แล้วเราก็จะเข้าอบนะครับ ที่ไฟบนล่างนะครับ อุณหภูมิประมาณ 280 หรือ 100 องศาเซลเซียสนะครับ ประมาณ 5-7 นาทีนะครับ ให้เหลืองกรอบอะครับ โอเค อันนี้บางสูตรก็จะเป็นทาด้วยน้ำมันมะกอกอย่างเดียว แล้วก็ รออบเสร็จก็จะเอากระเทียมถูด้านหน้านะครับ อันนี้แต่อันนี้ผมผสมไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวชุดนี้เราเอาเข้าอบนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เราก็จะเอาตัวมะเขือเทศนะครับ ผสมเข้าไป อันนี้ไว้แต่งหน้านะครับ แล้วก็โหระพาสับนะครับ แล้วก็น้ำเลมอนนะครับ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรารออบเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าจานกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ หลังจากอบเสร็จแล้วนะครับ ก็มาแต่งจานนะครับ ก็เอา3ชิ้นนะครับกำลังสวย อันนี้ที่เราผสมไปตอนแรกนะครับ ก็ตักไว้ ด้านหน้านะครับ ก็จะมีความหอมของน้ำมันมะกอก แล้วก็มี ความเค็มแล้วก็เปรี้ยวของเลมอนนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆซาลซ่าครับ ก็จะ ปิดท้าย ด้วย มอสซาเรลล่าชีสแล้วก็ พริกไทยดำนะครับ อันนี้เป็นออเดิร์ฟเย็นนะครับ เหมาะกับทานเล่นก่อนมื้ออาหารหนักๆนะครับ แล้วก็พริกไทยดำนะครับ เสร็จแล้วครับสำหรับเมนู Bruschetta นะครับสำหรับอัตราส่วนเนี่ยสามารถติดตามได้เว็บไซต์ foodtravel.tv ครับสำหรับวันนี้เชฟนัทก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ